Neo ตัวบ้าอะไรพลังโมชิบหาย หากใครที่ดูคลิปแปดราชันของผมไปแล้วเนี่ย ก็คงจะคิดเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมลาสบอสมันโหดจังเลยวะ แล้ว Neo มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอทำไมแบบตอนรวมร่างกับอากาเซียมันตบราชันจะเป็นขี้ขนาดนั้น วันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนครับมาเจาะตื้น Neo จากเรื่องโทริโกะผมจะไม่บอกว่าเจาะลึกหรอกนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะคำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาโทริโกะนะครับ ซึ่งก็ spoil ช่วงสุดท้ายของโทริโกะอย่างหนักหน่วงเลย เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยอ่านมังงะเนี่ยก็ไปหาอ่านมังงะเอานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะมังงะที่เขาขายตามโลกออนไลน์ไว้ข้างล่างนี่แหละ affiliate ของ YouTube เลย ถ้าอยากได้หามาอ่านก็ไปหาดูได้ และสำหรับใครที่กำลังอยากดูโทริโกะนะครับเวอร์ชันอนิเมะการ์ตูนครับตอนนี้กำลังมีฉายครับไปดูได้ ตอนนี้ก็ปาไปครึ่งเรื่องแล้วใกล้จะจบแล้วแหละครับ ไม่ว่าเขาจะนานๆลงไอแต่ละตอนทีก็เถอะโอเคบ่นมามากพอแล้ว ตอนนี้ก็ไปชมกันเลยครับ Neo เนี่ยก็จะเป็นปีศาจเซลล์กรูเม่ของอากาเซียนะครับที่มีต้นกำเนิดมาหลายล้านปีก่อน ว่ากันว่าเขาเนี่ยเกิดมาตั้งหมื่นล้านหรือไม่ก็ล้านล้านปีก่อนแหละก็ว่าได้ โดยตัวของเขาจะเป็นปีศาจเซลล์กรูเม่ตัวแรก และก็น่าจะเป็นตัวเดียวนะครับที่ถูกกำหนดระดับความยากไว้ แถมยังเป็นหนึ่งในปีศาจเซลล์กูเม่ที่มีบทบาทโดดเด่นมากที่สุดในเรื่อง อาจจะมากกว่าปีศาจเซลล์กรูเม่ของโทริโกะพระเอกของเราด้วยซ้ำครับที่รายนั้นเนี่ยมักจะปรากฏตัวมาแบบแวบๆแวมๆและก็หายไม่มีบทพูดหรือว่าอะไรมากมาย อย่างเช่นเจ้าปีศาจยักษ์ขาวเนี่ยอันนี้ยิ่งหนักเลย เดิมทีแล้วเนี่ย Neo เนี่ยก็เป็นเซลล์ความอยากอาหารครับที่เรียกว่าปศุสัตว์ที่พวกเราในโตเนี่ยใช้ในการสร้างความตึงเครียดให้กับดาวเคราะห์โดยการรุกรานระบบนิเวศ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยพวกในโตเรียกว่าการปรุงอาหารครับแต่เนื่องจากว่า Neo เนี่ยมีลักษณะเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ผอมแห้งอ่อนแอและก็เหมือนคนเป็นโรคมากๆเลยครับต่างจากปศุสัตว์ตนอื่นๆที่ร่างกายใหญ่โตน่าเกลียดน่ากลัวทำให้พวกในโตเนี่ยเรียก Neo ว่าไอตัวไร้ประโยชน์ซึ่งมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่พวกไนโตเนี่ยขนย้ายเซลล์ความอยากอาหารออกจากดาวเคราะห์แห่งหนึ่งที่เป็นดาวเคราะห์ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในจักรวาลสีน้ำเงินครับพวกเขาเนี่ยก็พบว่า Neo มันหายไปนะครับซึ่งไนโตเนี่ยก็ไม่สนใจนะคิดว่าไอ้เหี้ยอ่อนแอขนาดนั้นไร้ประโยชน์ขนาดนั้นก็คงจะโดนแบบสัตว์ร้ายในดาวเคราะห์เนี่ยจับกินและก็หายไปเองแหละมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นก็เลยทิ้ง Neo ไว้ที่ดาวเคราะห์แห่งนั้นครับและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับเพราะว่าเจ้า Neo เนี่ยพอมันได้รับอิสระมามันก็เที่ยวเล่นสนุกไปทั่วดาวเคราะห์ดังกล่าวเริ่มเรียนรู้รสชาติของสิ่งมีชีวิตใช้ความรู้ในการปรุงอาหารและก็กินอาหารอร่อยที่สุดจากการที่ได้อยู่ในปศุสัตว์ของพวกไนโตเนี่ยล่าวัตถุดิบต่างๆเริ่มจากการติดตามสัตว์เล็กๆอย่างมดอย่างแมลงทำให้พวกมันกลัวและค่อยจับกินเพราะว่าในช่วงเวลาที่สิ้นหวังและก็รู้ตัวว่ากำลังจะตายเนี่ยพวกสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะปล่อยโดปามีนออกมาเพื่อลดความตึงเครียดและมันก็ทำให้เหยื่อเนี่ยอร่อยมากขึ้น Neo เนี่ยก็เลยตามติดพวกเหยื่อของมันนะครับไปเรื่อยๆทำให้พวกนั้นนี่กลัวกลัวจนแบบไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วจะหนีก็ไม่ได้จะตายก็ไม่ได้ พอหันมาดูหน้า Neo นี่ก็แบบตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยก็เลยแบบเครียดขั้นสุดแล้ว Neo ก็จับกินเป็นอาหารอย่างอร่อยและจากสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ Neo เนี่ยก็ไล่ล่าไปเรื่อยๆจากตัวเล็กก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและก็กลายเป็นฝูงเพียงเวลา1เดือนครับ Neo เนี่ยก็ทำลายดวงดาวที่เป็นสวงสวรรค์แห่งอาหารที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด 140,000 กิโลเมตรเนี่ยสูญสิ้นเลยครับคือสัตว์ที่นั่นเนี่ยตายเรียบอย่างกับว่าแบบโดนสงครามถล่มมากลุ่มไนโตที่กลับมาดาวดวงนี้นะครับเพื่อแบบมาดูผลของการทำปศุสัตว์ไว้ก็พบว่าที่นี่เนี่ยเหลือแต่ซากครับและก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอรู้สาเหตุว่าเป็น Neo เนี่ยพวกเขาก็โกรธมากครับก็เลยคิดว่าจะต้องไล่ล่าและก็กำจัด Neo แต่ทุกครั้งที่พวกไนโตรไปถึงครับพวกเขาก็จะพบเพียงเศษซากดาวที่ Neo เนี่ยกลืนกินและสุดท้ายนะครับ Neo เนี่ยมันก็ได้กลืนกินจักรวาลสีน้ำเงินไปจนหมดและในช่วงเวลาหลายร้อยล้านปีนะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่บางครั้งเนี่ย Neo จะหายไปจากความเป็นจริงก็คือไม่มี Neo ในจักรวาลนั้นเลยว่ากันว่าที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า Neo เนี่ยถูกบางสิ่งบางอย่างกำจัดครับไม่ว่าจะเป็นพวกเผ่ายักษ์หรือว่าปีศาจความอยากอาหารตนอื่นๆที่มีชีวิตอยู่ในยุคนั้นกำจัดหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเกิดจากการระเบิดของกาแล็กซี่ที่กระเด็นมาโดน Neo จนมันตายครับแต่อย่างไรก็ตามครับต่อให้ Neo เนี่ยมันตายครั้งแล้วครั้งเล่าตัวของ Neo เนี่ยก็จะกลับมาได้เสมอครับหากจักรวาลยังมีความอยากอาหารอยู่นั่นก็เลยทำให้มันเกิดวัฏจักรที่บ่มเพาะความอยากและก็ความแข็งแกร่งของ Neo มาจนถึงยุคของอากาเชียครับโดยในช่วงที่อากาเชียเนี่ยเดินทางวิจัยเกี่ยวกับโลกกรูเม่นะครับเขาก็ได้ไปพบกับ Neo เข้าและจงใจให้ Neo เนี่ยเข้ามาอยู่ในร่างกายของเขาเพื่อเป้าหมายบางอย่างที่จะกลายเป็นจุดพลิกผันของเรื่องและนี่ก็คือเรื่องราวของ Neo ครับต่อมาก็จะเป็นพลังและความสามารถของ Neo นะครับโดยจากที่เราได้กล่าวไปว่า Neo เนี่ยคือปีศาจเซลล์กรูเม่ตัวแรกและก็จะเป็นตัวเดียวของเรื่องที่มีการวัดค่าระดับความยากเอาไว้ซึ่งความยากของมันเนี่ยก็อยู่ที่ 22,000 ครับในขณะที่ถูกคืนชีพซึ่งมันก็สูงมากๆครับซึ่งสาเหตุที่มันมีความยากระดับสูงขนาดนี้นะครับมันก็น่าจะเป็นผลมาจากพลังความอยากอาหารของมันล้วนๆเรียกได้เลยว่าความอยากอาหารของ Neo เนี่ยเป็นพลังที่แท้จริงของมันเลยก็ว่าได้มันเป็นจุดเริ่มต้นและก็เป็นพลังพื้นฐานที่สุดของ Neo ที่ทำให้ Neo เนี่ยมีความสามารถในการกินทุกอย่างโดยความสามารถในการกินทุกอย่างของ Neo นะครับเขากินได้ทุกอย่างจริงๆในจักรวาลไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นวัตถุดิบทั่วไปก้อนหินดาวเคราะห์หรือแม้กระทั่งพลังงานซึ่งก็อย่างที่เราเห็นครับในมังงะที่ Neo เนี่ยสามารถกลืนกินการโจมตีได้แบบตรงๆตัวอย่างเช่นตอนที่เขาเนี่ยต่อสู้กับดอนสลามดอนสลามเนี่ยก็ใช้มินิซูเปอร์โนวาครับอัดเข้าไปคือดอนสลามเนี่ยถือว่าเป็นปีศาจความอยากอาหารที่เก่งเป็นอันดับต้นๆของเรื่องนะครับคือมันจะมียุคหนึ่งที่ดอนสลามเนี่ยเป็นผู้ปกครองจักรวาลไม่ว่าตอนที่ดอนสลามสู้กับ Neo ในมังงะเนี่ยจะเป็นตอนที่เขาฟื้นพลังได้ไม่เต็มที่ก็เถอะแต่พลังมหาศาลขนาดนั้นเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะถูก Neo กินเข้าไปหมดใช่ไหมคือแบบพลังซูเปอร์โนวาอัดเข้าไป Neo แม่งแดกหมดเลยราวกับไม่เคยมีอยู่จริงหรือจะเป็นตอนที่8ราชันนะครับร่วมกันยิงพลังใส่ Neo Neo เนี่ยก็ยังสามารถกลืนกินพลังความอยากอาหารนั้นได้ทั้งหมดครับและสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะครับก็คือหาก Neo เนี่ยกินปีศาจแห่งความอยากอาหารหรือว่าปีศาจเซลกูเม่เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ปีศาจเซลกูเม่เนี่ยหายไปตลอดกาลและก็ไม่สามารถคืนชีพได้นอกจากพลังในการกินนะครับ Neo เนี่ยเป็นเซลกูเม่ที่สามารถสร้างสัตว์ประหลาดจากร่างกายของตัวเองได้ครับซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นในตอนที่ Neo เนี่ยคืนชีพมาพร้อมๆกับอากาเซียตอนแรกๆครับ Neo ได้แสดงความสามารถอย่างหนึ่งที่ช่วงท้ายเนี่ยแทบจะไม่มีการกล่าวถึงนั่นก็คือการแยกส่วนต่างๆของตัวเองเนี่ยไปยังภูมิภาคต่างๆของกูเม่เวิลด์ครับโดยแต่ละส่วนของ Neo เนี่ยมันได้ไปดึงดูดความสนใจของ8ราชันรูปร่างของพวกมันก็จะประหลาดก็อย่างที่บอกไปว่าสัตว์ประหลาดน่าเกลียดน่ากลัวเกินแต่เราก็แทบจะไม่เห็นความเก่งของมันเลยครับเพราะว่าโดน8ราชันเนี่ยตบไปก่อนไม่รู้ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อความโม้ของ8ราชันหรือเปล่าแต่ถึงกระนั้นเนี่ยมันก็ยังมีข้อมูลโม้มาอีกนะครับว่าไอ้ร่างแยกนี่เนี่ยมันมีความสามารถแบบ Neo เลยก็คือกินมันกลืนกินดวงดาวได้ทั้งดวงครับถ้ามันจะทำหรือถ้าไม่โดนตบไปก่อนนะและสุดท้ายครับก็จะเป็นความสามารถในการฟื้นคืนชีพและก็การวิวัฒนาการครับซึ่งในฐานะปีศาจเซลกูเม่แล้วการจะมีความสามารถในการฟื้นคืนชีพเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะครับก็ปีศาจตัวอื่นๆเช่นดอนสลามเช่นยักษ์ของโทริโกะหรือไม่ก็ยักษ์ของคนอื่นๆเนี่ยมันก็คืนชีพได้ถ้าแบบถึงเวลาหรือไม่ก็แบบได้รับสารอาหารที่ถูกต้องซึ่งในที่นี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นเซนเตอร์ไม่ก็ God ตามที่ผมได้พูดไปในจานหลักของโทริโกะแต่สิ่งที่ต่างออกไปนะครับของ Neo เนี่ยตรงที่เวลาที่เขาเกิดใหม่แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีความสามารถในการวิวัฒนาการด้วยครับคือทุกครั้งที่เขาตายด้วยสาเหตุไหนเขาจะได้รับความสามารถและก็ความต้านทานใหม่ๆจากสาเหตุการตายเดิมครับเช่นมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ดอนสลามบอกว่าเขาสามารถจัดการ Neo ได้ครั้งหนึ่งครั้งนี้เนี่ยจะต้องจัดการได้แน่นอนซึ่งก็ผลลัพธ์ก็เห็นครับดอนสลามแม่งโดนตบเพราะว่า Neo เนี่ยสามารถต้านทานการโจมตีของดอนสลามได้แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าในตอนที่ Neo เนี่ยสู้กับดอนสลามในเวอร์ชันที่แบบคืนชีพสมบูรณ์แล้วเนี่ย Neo เนี่ยจะแพ้หรือว่าชนะดอนสลามแต่ผมเนี่ยก็แอบคิดเหมือนกันว่าดอนสลามก็ไม่น่าจะชนะ Neo ได้หรอกมั้งเพราะว่าพลังอวยมันเยอะนะหรือไม่ก็จะเป็นตอนที่สู้กับราชันกวางครับที่ Neo เนี่ยโดนราชันกวางใช้มิติพิมุกในการเร่งเวลาให้เขาเนี่ยอดตายและก็สลายไปครับแต่แม้ว่า Neo เนี่ยจะโดนไปมากแค่ไหนครับเขาก็สามารถกลับมาร่างใหม่ที่มีความสามารถในการต้านการเร่งเวลาของราชันกวางได้แม้ว่ามันจะไม่ได้ต่อต้านแบบ 100% ก็เถอะหรือจะเป็นตอนที่ Neo เนี่ยโดนราชันงูกินเข้าไปนะครับและก็โดนน้ำกรดในกัดก่อนซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่ครับแต่มันก็วิวัฒนาการจนตัวเองเนี่ยสามารถปรับตัวเข้ากับน้ำกรดของราชันงูได้และก็พุ่งออกมาจากตัวของราชันงูและก็วานมูลครับนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Neo เนี่ยตบ8ราชันได้สบายๆในช่วงสุดท้ายของซีรีส์ครับและเราก็จะได้เห็นฉาก Neo กินหมาด้วยเฮียเอาจริงเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าในการวัดความยากของ Neo เนี่ยเขาวัดตอนที่มันฟื้นคืนชีพใหม่ๆหรือว่าวัดตอนที่ Neo เนี่ยกิน God เข้าไปแล้วเพราะว่าในตอนที่ Neo เนี่ยได้กิน God เข้าไปรูปร่างของมันจะเปลี่ยนไปครับจากสัตว์ประหลาดรูปร่างเหมือนคนป่วยขี้โรคผอมแห้งเนี่ยมันกลับกลายเป็น Neo ในรูปร่างของไททันสัตว์ป่าจากเรื่อง Attack on Titan ซะงั้นคือทุกคนดูดิมันเหมือนจริงๆนะเว้ยมันแอบเหมือนอะแม้ว่ามันจะไม่ 100% ก็เถอะซึ่งถ้ามันนับว่า Neo ในช่วงนี้เนี่ยมีค่าความยากที่ 22,000 เนี่ยก็ดูสมเหตุสมผลดีนะครับเพราะว่าอากาเชียเนี่ยก็มีความยากที่ 8,000 พอทั้งคู่รวมร่างกันกลายเป็นชาวไซย่าชุดสีเขียวแล้วเนี่ยความยากของทั้งคู่เนี่ยมันก็สูงไปถึง 30,000 เลยทีเดียวและนี่ก็คือข้อมูลของ Neo ครับที่ผมนำมาฝากทุกคนนะเอาจริงๆผมก็คิดว่าจะทำคลิป Neo ให้มันยาวกว่านี้แต่พอไปดูข้อมูลมันจริงๆเลยแบบถ้าใส่มาเยอะกว่านี้เนี่ยมัน spoil ช่วงตอนจบเยอะแน่ๆก็เลยเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันถ้าหากว่าอยากเล่าเรื่องของ Neo ต่อเนี่ยก็อาจจะเอาไปใส่ที่คลิปของอากาเชียซึ่งรายนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะทำหรือเปล่าและสำหรับใครที่แบบว่ามีข้อมูลใดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Neo หรือไม่ก็แบบมีอะไรอยากเสริมเนี่ยก็สามารถ Comment บอกกันได้นะครับเพราะว่าช่วงที่แอดกำลังทำคลิปและก็เขียนสคริปต์เรื่องนี้อยู่เนี่ยแอดป่วยครับและก็สมองเนี่ยมึนมากตอนนี้เนี่ยจริงๆอาการมันก็ดีขึ้นแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่มันยังรู้สึกไม่สดชื่นนะทุกคนมันก็แบบมึนๆอื่นๆและก็แปลกดีเหมือนกันนะครับคือเวลาผมป่วยเป็นหวัดเสียงแม่งแทบจะเหมือนปกติเลยแต่หายใจไม่ค่อยสะดวกและก็ออกเสียงยากด้วยครับบางครับก็เลยแปลกๆนะครับแต่บางทีก็แอบรู้สึกว่าเสียงมันดีกว่าตอนที่เป็นตอนที่ไม่ได้ป่วยเหมือนกันนะเนี่ยโอเคก็ขอขอบคุณผู้ชมนะครับที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับไม่คาดว่าจะมีคนดูกดสมาชิกเข้ามาแต่ก็ขอบคุณมากและก็ก่อนจะจากกันครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับมันเป็นการให้กำลังใจผมแบบจริงๆก็หวังว่าอัลกอริทึมมันจะช่วยดันคลิปนะ